ชมสินค้าที่ร้านริมทางนะคะ ก็ มีเชลฟ์วางสินค้าหลากหลายชนิดสนใจ ก็เลยซื้อสตรอเบอรี่ไปกินกันนะคะ
แกชิม
ที่เสียบมากระดอง
แล้วเป็นยังไงบ้าง รสชาติเป็นไง
ที่เสียบมากระดอง
เข้าปากหรือยัง
รีวิ
<laughs>
วสตรอเบอรี่
ลูกใหญ่
1,620
เออ
อร่อยมาก
หวาน
หวาน หวาน
รสชาติ
หวานอมเปรี้ยวนิดนึงอร่อยอ่ะแล้วมัน
แกเอาไปแช่ในอันนี้ไหม
แบบว่าเย็นอัตโนมัติอยู่แล้วไง
มันจะได้เย็นขึ้น แช่ในอันนี้ไหม มันจะได้ดูเย็นๆคาวาคุชิโกะเราจะไปที่ทะเลสาบคาวาคุชิโกะแต่ว่าเราจะไปกินกาแฟ
หวานมาก
แต่คือตอนนี้คือยังไม่ได้รูปภูเขาไฟเลย
ว่า นี่ไงจะเห็น
เออ ถึงแล้วนะคะ แกไปกินเราไปกินสตรอเบอรี่อยู่ตรงทะเลสาบไป
ระวัง ลื่น
มันจะลื่นเนาะ ก็คือการเดินตรงนี้ต้องระวังนะคะ เราไม่ได้ใส่รองเท้าแบบ รองเท้าหิมะมา ต้องค่อยๆ รองเท้าก็จะมีแต่เป็นน้ำแข็งนะคะ ที่พื้นรองเท้า เลคาวาคุชิโกะ
ไปนู่นน่ะ
เออ นี่เขากินอันนี้กันแล้ว
เป็น
เนี่ย
กินกาแฟก็ได้แกจะถ่ายป้ายอยู่
ถ่ายตรงคาวาคุชิโกะ
ไปหาถ่ายรูปป้ายต้องป้ายคือ
ไปคุณแม่ไป
บ้านยิงเลย
ก็คือขณะนี้กลุ่มแม่บ้านจากอำเภอแม่อายนะคะ ก็ได้มาถึงที่คาวาคุจิโกะแล้วนะคะ
ถ่ายยัง สรุปแกไม่ถ่ายใช่แกถ่ายวิดีโอเหรอ
<laughs> เอาแกยืน มันสามารถทำได้ทุกอย่างนั่นแหละกล้องตัวนี้ หนึ่งสอง
เอายัง
มันไม่ค่อยเห็นว่ะ
นี่ป้ายนะคะ ของทะเลสาบ แม่บ้านก็จะมาถ่ายอยู่ตรงป้ายกัน รถคือน่ารักมากค่ะ
ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ เพื่อนเดินไปแล้ว บรรยากาศสวยมาก อันนี้ก็คือหิมะ เดินชม บรรยากาศริมทะเลสาบนะคะ คาวากุจิโกะแต่ว่าตอนนี้คือ อากาศหนาวมากนะคะ ตอนนี้ก็ อยู่ที่ 14:13 นะคะ ดู หิมะ ต้นไม้นี่คือแข็งเลย นี่คล้ายๆต้นโรสแมรี่เลยนะคะ มันก็จะเป็นร้านนี้ คาเฟ่คาเฟ่นะคะ รถน่ารักจังเลยแล้วเขาก็จอด ติด ริมทะเลสาบเลยนะคะ ระวัง ระวังการลื่น ไปร้านนี้กันค่ะ
คือร้านนี้เขาจะสามารถมองเห็นทะเลสาบชั้น2นะคะ ที่เราไปนั่งบรรยากาศคือดีมาก
ありがとうございます
ありがとうございます。And it is seasonal blend coffee.
อ่ะ
Seasonal blend.
Okay, seasonal blend.
Seasonal blend.
Okay.
Okay.
Seasonal blend coffee.
ありがとう。
ありがとうございます。And usual blend coffee.
Sure. Thank you.
Thank you so much. Now it is chocolate muffin.
ありがとうございます。
ありがとうございます。Thank you so much.
ได้กาแฟอุ่นๆก็มานั่งรับประทานกันกับขนมแล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ ก็ วันนี้ก็รู้สึกว่าชิลๆ ไม่ต้องรีบเร่งอะไรนะคะ ก็ชมวิวบรรยากาศของทะเลสาบค่ะ